เขาก็ ต้องเบิ่ง พี่น้อง ข่อยสิมาหน้า หน้าน้องน้องฮักข่อยไหมเบิ่งหน่อไม้เขาเนี่ยหน่อไม้บงนี่ บงหวานหรือเปล่าไม่ใช่ เออเนี่ย กำลังพ่นเพียงขึ้นปลุดปลิด ตรงไหนป้าน ข่อยว่าของข่อยหลายเดี๋ยวของเขาก็หลายคือกันว่ะ โอ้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  เห็นบ่พี่น้อง หน่อไม้นี่ปลูกไว้ไสมันก็เกิด บ่จำเป็นต้องว่าปลูก นั่นโอ้ยเจ้าที่มันเลี้ยงสามอยู่เนาะ นี่หน่อไม้คือของเฮาเลย ป้า เขาก็เอาป้าเขาก็ดีแต่เขาแค่คล้องอ้อมหน้าเลยแต่ก็บ่มาจักเที่ยนี่ อ้าเที่ย นี่ แม่ อ้าของเฮาบาง บางหันเนาะข่อยไปสับ มีแต่หนอจังสี่เลยได้สองถุงปุ๋ย เนี่ย พี่กายข่อยให้ พี่อ้อยมาเอา หนอจังสี่แหละเราเอาไปถุงปุ๋ยหนึ่ง เราไปแจกหมู่อยู่กรุงเทพกิน จังได๋จัง <laughs> เพราะเนี่ยพวกจะขึ้นปุ๊บปุ๊บเฟี้ยงขึ้นแม่เขาเฟี้ยงปุ๊บ ของข่อยบ่มีหยังปกเลยโคนลนขึ้นโคนป้อม ขึ้นโคนพร้อมอย่างดีพุ่นน่ะมีแต่หนอบักใหญ่ปลุดปลิดอยู่ พี่น้อง มันก็เก่งเถอะว่า พุ่นน่ะมีเบิดทุกแนวเลยบักเขียบนาน้อยนาก็มี บักม่วงบักฝรั่งสีดา ไปสิ บ่แม่นน่าเจ้าของเด้อนี่มาสอนของเขา ป้ามันทางการย่างความซะนี่ สิบ่ไปบ่ได้แล้วนี่ อืม เขามีน้ำบ่ล่ะมันสูบใส่บ่ล่ะเบิ่ง เอากระถินดอกแค่ หมากสีดาฝรั่งพุ่นน่ะ บักแตงเขาพ่วงเป็นหน่วย บักแตงนี่ทั่วบักทั่วบักแตง เขาคือดีแต่ว่า เนาะ อืม รถมาเขาจะมาเกี่ยว <laughs> จอดรถตันทาง รถมาเขาจึงด่าข้อเอาเนาะ นี่ก็ต้นดอกแค แคที่ไอ้ายบ่แคนั่นล่ะแม่ แค่อีหลีอ๋อนี่ นี่ก็ต้นหมกม่วง เป็นบักทั่ว บักทั่วด่างเห็นพี่น้อง พี่น้องเห็นบักทั่วด่างบ่นั่นเที่ยด่างเลย เป็นราคาบ่เนาะบักทั่วด่าง อืม ปาดเขาคือดูคือมันแต่ว่า ทั่วเขางามๆ แต่ว่าเป็นบักทั่วด่าง หมากสีดาหมากม่วง มีเบิดซุแนว ของเขามันของบ่เป็นของแม่แตนเด้อ ของคนอื่น นี่คล้องเขาเฮ็ดคล้อง เฮ็ดคล้องไปสุดหน้ามาโค้งไปพุ่น โค้งไปหอดหน้าเฮาพุ่นตอนนั้น ไป ไปหน้าเจ้าของมีหยังเป็นคนล้นหม่องถมไป <laughs> พอมาหน้าจักเทียพี่น้องเอ้ยโดนแล้วแต่พัดเขาถมทาง ถมที่ให้บ่ออกมาซองมึงเลย มาสอนของเขาไปของเจ้าของบ่มีปัญญามาเฮ็ด เมื่อยหลาย ต้นยางนาเดี๋ยวเฮ็ดเผิงก็เกิด